ยบเทียบแล้วเห็นว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่จ่ายค่ารัฐสวัสดิการเทียบกับสัดส่วน จี ดี พี สูงที่สุดในยุโรปแล้วค่ะ แล้วจ่ายค่ารัฐสวัสดิการเยอะมันสวนทางกับอะไรรู้ไหมคะ สวนทางกับความสามารถในการหารายได้ของประเทศฝรั่งเศสค่ะ productivity ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าผลผลิตต่อชั่วโมงของประเทศฝรั่งเศส โอเค เคยดีแหละ เคยผลิตสินค้าแบบนิดหน่อยแล้วทำเงินสูงๆได้ แต่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา productivity ในฝรั่งเศสไม่ได้สูงขนาดนั้นแล้วนะ เพราะว่าช่วงโควิดโอเคกระเป๋าเคยขายดีมากๆในจีนใช่ปะแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็มียุคที่แบบ luxury มันพังพินาศในจีนเลยอะเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือรายได้ของฝรั่งเศสค่ะ Sai เคยทำถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้อาณาจักร luxury ขาลง เพราะฉะนั้นหลังจากที่แบบแบรนด์เนมมันไม่ได้แบบปุ้งปังขนาดนั้นแล้วค่ะ productivity ของฝรั่งเศสก็ลดลงด้วย รัฐบาลฝรั่งเศสที่เคยจ่ายหนักๆเลยอะเพื่อแบบรัฐสวัสดิการเพื่อความนิยมทางการเมืองอะไรใดๆเนี่ยตอนนี้ทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว แล้วแถมแบบจะชะงักสวนทางกลับไปเลยด้วยอะมันทำให้ฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับความจริงอยู่ข้อหนึ่งค่ะว่าแรงงานของพวกเขากำลังยืนกรานอย่างรุนแรงในการที่จะให้รัฐบาลนั้นรักษามาตรฐานคุณภาพชีวิตแบบเดิมของพวกเขาเอาไว้ให้ได้ และบอกเลยนะว่ายิ่งปัญหาความไม่สงบนี้ยืดเยื้อนานเท่าไหร่ วิกฤตการคลังเงินของฝรั่งเศสจะแย่ลงเท่านั้นเลยค่ะ